เปิดพิกัดร้านยำทำเลติดภูเขาบรรยากาศดีวิวสวยอาหารอร่อย แล้วราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบใครชอบกินแซ่บๆยำรสชาติเด็ดจัดจ้านแม่ค้าแนะนำร้านนี้เลยไฮโซคีโมยำสาขาบ้านสวนสิงหานคร แล้วที่นี่ไม่ได้มีแต่ยำนะอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งมีเยอะมากมายเลยของแซ่บอาหารจานเดียวกับข้าวของหวานมีครบจบในร้านนี้ทีเดียวเลยตอนถึงไปแรก
ของ ตอน
ๆ ที่จอดรถกว้างมากข้างหน้าติดถนนข้างหลังติดภูเขาบรรยากาศคือดีมาก
ข้าง
เข้าไปเขามีให้เลือกถึงสี่โซนให้นั่งเลยนะ โซนแรกจะเป็นโซน outdoor นั่งชิลๆบรรยากาศดีมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยทุกคนค่ะข้างหลังโซนนี้เป็นร้านน้ำมีน้ำมากมายหลายเมนูให้เลือกกินโซนตรงกันข้ามจะเป็นที่นั่งใต้ต้นไม้บรรยากาศโคตรดี
มี ข้าง โซน
ติดโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องแอร์นั่งสบายแล้วแต่ใครจะเลือก แล้วโซนตรงหน้าร้านแม่ค้าลืมบอกไปมันจะมีร้านหม่าล่าเผ็ดลิ้นชาจัดจ้านรสเด็ดอร่อยมาก
แต่ที่